รู้ว่าอยากเป็นหมอเนี่ยก็คือตอนที่อยู่ม.3 ตอนที่เข้าเรียนแพทย์นี่คือก็กังวลอยู่เหมือนกันว่า ค่าใช้จ่ายปลายทางข้างหน้านี้จะอะไรยังไงเพราะว่าณตอนที่สอบเข้าได้เนี่ยคือครอบครัวก็ไม่ได้มีเงินอะไรพ่อก็ตัดสินใจขายสวนทั้งหมดไป คือทุกสิ่งทุกอย่างที่ต่อสู้มาตั้งแต่เป็นเด็กก็ไม่คิดนะคะว่าตัวเองจากเด็กบ้านนอกพ่อแม่ไม่ได้มีอะไรเพียบพร้อม ไม่ได้มีกำลังสนับสนุนอะไรเราแบบเต็มที่เหมือนเพื่อนคนอื่นเขาที่เรียนแพทย์ด้วยกัน มันเป็นความมุ่งมั่นพยายาม เหมือนอย่างถึงที่สุดที่เราแบบอยากก้าวไปสู่จุดที่มันดีแล้วก็ไม่เคย มีใครทำได้ นอกจากที่จุดที่เรามา ก็เลยเป็นอะไรที่มีความสุข มากๆ